และยิ่งพิเศษไปกว่านั้นเลยค่ะ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการตรวจสภาพให้คุณนะคะโดยเว็บไซต์รถโดนใจ ใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็อยากจะได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษ 7 ปี 2.99 ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้จะอยู่กับลูกค้าถึงวันที่ 28 เมษายน 2566 นี้เท่านั้นนะคะและที่สำคัญวันนี้ใครหา PPV 4 Wheel ค่ะ ที่ราคาวันนี้เนี่ยจับต้องได้มากกว่าป้ายแดงเพราะถูกกว่าป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะใครได้ไปคุณจะได้ยางปี 21 แท้ไปด้วยนะคะ แค่ยาง 4 เส้นปี 21 เนี่ย เวลาจ่ายทีก็จ่ายทีนึง 30,000 แล้วค่ะทุกคนค่ะสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่จะเลือกคันนี้ค่ะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ระบบนะคะต่างๆของเขาเนี่ยมีให้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็เป็นช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็การลื่นไถลรวมไปถึงระบบ 4 wheel แบบนี้ค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวซันรูฟนะคะที่เอเวอเรสต์ของเขามีให้นะคะทุกคนนี่เลย เป็นแบบนี้เลยเป็นซันรูฟแบบเต็มบานแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมีในตัวช่องชาร์จไฟแบบนี้ด้วย สมมติวันนี้คุณไปแคมปิ้งคุณต้องการต่อพัดลมต่ออะไรคุณเสียบไฟในรถได้เลย วันนี้ค่ะทุกคนค่ะโบมีนะคะ PPV ยอดนิยม 7 ที่นั่งที่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ค่ะเขาจะมาเต็มด้วยออปชั่น มาเต็มด้วยสมรรถนะช่วงล่างและที่สำคัญวันนี้ใครหา PPV 4 Wheel ค่ะ ที่ราคาวันนี้เนี่ยจับต้องได้มากกว่าป้ายแดงเพราะถูกกว่าป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะ PPV รุ่นนี้นะคะเขาเด่นเขาดังในเรื่องของช่วงล่างสมรรถนะออปชั่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ 4 Wheel นะคะเบาะหลังพับไฟฟ้า แล้วก็ยังรวมไปถึง panoramic sunroof นะคะแล้วก็ยังมีช่วยจอดอัตโนมัติด้วยค่ะ และจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Ford Everest นะคะ 2.0 Bi-Turbo ตัว Titanium Plus ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2019 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus เป็นตัวท็อปสุดของ Ford Everest นะคะในรุ่นโฉมปีผลิต 2019 ค่ะ ซึ่งเจ้าคันนี้นะคะเป็นสีเขาเรียกว่าสีบรอนซ์แต่มันไม่ใช่สีบรอนซ์เงินเหมือนสมัยเก่านะ มันจะเป็นสีบรอนซ์แบบบรอนซ์ออกฟ้าๆนะคะทุกคนค่ะไม่ได้ดูเชยจนเกินไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ดูแลยากด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ รูปร่างหน้าตารูปทรงนะคะ ก็แน่นอนค่ะตามสไตล์เอเวอเรสต์มีความดุดันค่ะ มีความใหญ่ของตัวรถ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมที่เป็น 2.0 Bi-Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,000 เทอร์โบแบบนี้เลยก็จะมีสัญลักษณ์ Bi-Turbo บอกแบบนี้ค่ะ คราวนี้นะคะบริเวณด้านข้างนะสิ่งที่เขามีมาให้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เจ้าตัวเขาเรียกว่าการเตือนออกนอกเลนนั่นแหละเรียกภาษาบ้านเราค่ะ หมายความว่าเมื่อคุณขับรถอยู่ในเลนแล้วรถมันจะออกนอกเลนเจ้าตัวนี้เขาจะช่วยปัดกลับเข้าเลนแล้วก็เตือนเวลาคุณที่จะออกนอกเลนด้วย อันนี้เหมาะมากอย่างโบเนี่ยบางทีเราทำงานใช่ไหมแล้วเราต้องถือโทรศัพท์อะค่ะบางทีอะเรารับโทรศัพท์บางทีเราจะเผลอไปอะไรอย่างเงี้ยนิดเดียวนะคะตัวนี้มันจะเตือนตลอดเวลาเลยค่ะ คราวนี้โบจะพาทุกคนมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ ซื้อรถราคาขนาดนี้ก็ต้องมั่นใจว่ารถของเราจะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับกันเลขไมล์แท้ด้วยนะดูจากเม็ดอาร์คก่อนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีเดิมโรงงานค่ะทุกคนค่ะตัวรถโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างบริเวณด้านหลังกันต่อเลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะ นี่โครงสร้างคือเม็ดอาร์คยังสวยอยู่เลย ตัวนี้คันนี้นะทุกคนนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ มีมาปุ๊บขายปั๊บนะคะ ก็เราเอาโฉมเนี้ยสีเนี้ยรุ่นเนี้ยนะคะมาขายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 คันแล้ว มาปุ๊บไปปั๊บทุกคันเลยค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษของเจ้าคันนี้นะใครได้ไปคุณจะได้ยางปี 21 แท้ไปด้วยนะคะ แค่ยาง4เส้นปี 21 เนี่ย เวลาจ่ายทีก็จ่ายทีหนึ่ง30,000แล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว PPV 7 ที่นั่งนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของระบบฝาท้ายกันดีกว่าเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้นะคะก็แน่นอนประตูหลังไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากสำหรับสาวๆค่ะ ไม่ต้องมานั่งปีนขึ้นปีนลง ไม่ต้องมานั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าให้มาครบแหละตามสไตล์ตัวท็อป คราวนี้ความพิเศษของเจ้าคันนี้ค่ะ ทุกคนคือนี่เลยค่ะ เบาะหลังแถวที่ 3เขาพับแบบไฟฟ้า แล้วก็พับเรียบได้แบบ 60 40 แบบนี้เลย ถ้าคุณจะเปิดนี่ก็ left ซ้าย right ขวาแล้วแต่คุณเลยนะข้อดีมันมีประโยชน์มากกว่าเบาะแขวนต้องบอกแบบนี้นะคะมันมีประโยชน์มากกว่าเบาะแขวนเพราะเวลาเราพับไปเนี่ยสายแคมปิ้งเนี่ยมันจะสามารถพับแบบพับได้เรียบเลยเห็นไหมคะ แบบนี้เลยสมมติวันนี้เราใช้งานเขาในเมือง เราไม่ได้นั่งเต็มผู้โดยสารไม่ได้เต็ม 7 คน เราก็สามารถพับอย่างเงี้ยเอาไว้ แล้วก็อาจจะเอาผ้ายางมาปูทับไป แล้วก็ขนของขนอะไรได้ตามปกตินะตามสไตล์สายแคมปิ้งเลยเพราะตัวนี้ 4 wheel ขับ 4 ด้วยนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนตัวโครงสร้างด้านหลังกันต่อค่ะ ก็แบบนี้เลยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ สีบริเวณกาบข้างก็ด้านในด้านนอกเงานะคะเป็นเรื่องปกตินะคะของรถที่ผลิตทั่วไปอยู่แล้วค่ะ คราวนี้เดี๋ยวโบพาทุกคนนะคะไปดูที่บริเวณนะคะด้านในห้องผู้โดยสารของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้บ้างดีกว่า ว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะแหมเข้ามาด้านในคือแอร์เย็นเจี๊ยบมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวด้านในของ Ford Everest 2.0 นะคะ Titanium Plus ตัว Bi-Turbo แน่นอนเข้ามาเบาะคู่หน้าไฟฟ้าค่ะ ด้านในหลังคาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูออปชันเขาบ้างดีกว่านะ อย่างแรกก็คือไฟหน้าปรับสูงปรับอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีมาให้ครบแล้ว นี่เลยนะคะ ก็เป็นในตัวของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีออปชันมากมายเลย เดี๋ยวโบพาทุกคนไปดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 91,114 กิโลเมตร ทางเรารับประกันให้ว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้แล้วก็รับประกันเลขไมล์ออปชันคันนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆ แค่พวงมาลัยเนี่ยคือแน่นเลยนะ ซ้ายขวาที่เป็น multifunction นะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นนะคะ ระบบปรับเครื่องเสียงปกติแหละนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ ก็จะมีออปชันให้เล่นมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น cruise control นะคะตัวกะระยะช่วยเบรกด้านหน้านะคะ อะไรต่างๆมีให้ครบเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะที่โบบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเอาไว้เตือนออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ช่วยดูด้วยว่าให้รถเราอยู่ในเลนนะคะพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วแหมทุกคนดูดิเห็นปะสภาพคือยังกริบกริบอยู่เลยนะสำหรับเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ค่ะ ถัดมาค่ะบริเวณนะคะตรงกลางทุกคนก็จะเห็นนี่เลยระบบนำทางนะเพราะแบบกล้องหลังอัตโนมัตินะคะต่อบลูทูธทำทุกอย่างได้หมดค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่ต้องบอกว่านะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่จะเลือกคันนี้ค่ะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ระบบนะคะต่างๆของเขาเนี่ยมีให้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะแล้วก็เป็นช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็การลื่นไถลรวมไปถึงระบบ 4 wheel แบบนี้ค่ะ และตรงนี้คุณยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะ ว่าคุณจะเลือกเป็นขับธรรมดานะขับขึ้นเขาขับลงห้วยแล้วแต่เอาที่สบายใจมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดค่ะ ตามสไตล์ฟอร์ดและของเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์เบรกดูแลบริการหลังการขายเนี่ยให้สูงสุดถึง 2 ปีด้วยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะแหมหลายคนเห็นออปชันและโหน่าใช้มากเหมาะกับสายแคมปิ้งมาก แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ต้องบอกเลยว่าจบเลยถ้ามีตัวนี้คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวซันรูฟนะคะที่เอเวอเรสต์ของเขามีให้นะคะทุกคนนี่เลย เป็นแบบนี้เลยเป็นซันรูฟแบบเต็มบานแบบนี้เลยค่ะ คุณคิดดูสิวันนี้ถ้าคุณพาครอบครัวไปเที่ยวนะ คุณสามารถขับได้อย่างสบายๆนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยมีระบบ 4 wheel ช่วยขับให้คุณ และยังมีในส่วนของตัวซันรูฟแบบนี้ให้ด้วยนะ ใครพลาดคันนี้บอกเลยพลาดแล้วพลาดเลยเพราะบอกแล้ววันนี้เนี่ยตอนที่เขาออกป้ายแดงเนี่ยคุณจ่ายแน่นอน1.8 ล้านกับ2ล้าน วันนี้จะไปซื้อป้ายแดงที่เป็น Titanium Plus ก็ราคาเกือบ2ล้านแล้ว วันนี้นะคะคุณต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่ไม่รู้มาหาเราออกรถเริ่มต้น0บาทค่ะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงพิเศษ 7 ปี 2.99 ด้วยสำหรับเอเวอเรสต์คันนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังการสภาพเบาะจะเป็นยังไงอะไรงานรวมไปถึงเครื่องยนต์คันนี้ และโปรโมชั่นท้ายคลิปไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือบริเวณด้านในนะของเจ้าตัว Ford Everest 2.0 Titanium Plus คันนี้ทุกคนดูดิ เบาะเบอะเป็นพรมกระดุมรอบคันให้ด้วยอ่ะแล้วเบาะคือยังกริบทุกจุดเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วข้อดีของ Everest เขานะคะก็คือเวลาเขาเปิดอะไรแบบนี้มันสามารถเปิดได้ง่ายอ่ะคือมันแป๊บเดียวแล้วมันก็เปิดได้เลยทุกคนคือแบบ สะดวกสบายมากๆนะคะแล้วก็นี่เลย ข้างหลังเนี่ยมันพับเรียบแบบนี้แล้วถูกไหมถ้าเกิดสมมติว่าบางทีเนี่ยเราต้องขนของจริงใครอาจจะไปซื้อต้นไม้ประจำวันเสาร์อาทิตย์ขนเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านมินิมอลมินิใจแล้วแต่คุณสามารถพับเบาะได้แบบ 60 40 ตั้งแต่เบาะแถว 3 จนถึงเบาะแถว 2 แบบนี้เลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาอะไรมาวางทับคุณขนของได้อีกด้วยถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากสำหรับค่าย PPV นะคะ และที่สำคัญค่ะนี่เลยอย่างที่บอกตอบโจทย์สายแคมปิ้งเห็นไหมคะด้านหลังเขาก็จะมีในตัวช่องชาร์จไฟแบบนี้ด้วย สมมติวันนี้คุณไปแคมปิ้งคุณต้องการต่อพัดลมต่ออะไรคุณเสียบไฟในรถได้เลย แล้วก็เปิดซันรูฟพักเบาะ 60 40 เป็นเบาะนอนได้เลย คือแบบสบายสุดนะคะทุกคนนี่เลย เห็นไหมคะก็มีการปรับแอร์ผู้โดยสารด้านหลังมีให้ครบทุกอย่างเลยแหมแต่คันนี้เบาะมันใหม่จริงๆค่ะทุกคนคะเลขไมล์90,000แต่สภาพรถกริบมาก เอาละค่ะเดี๋ยวไปดูกันที่บริเวณห้องเครื่องกันดีกว่าจุดสำคัญที่หลายคนจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของตัวรถว่ามีชนหนักหรือเปล่า แล้วก็โปรโมชั่นท้ายคลิปไปดูกันเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์และบอดี้ของเจ้าตัว Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus ปี 2019 คันนี้ค่ะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าเรามีการรับประกันอยู่แล้วว่ารถของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100%กับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo แบบนี้ คราวนี้เราดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะทุกคนค่ะไล่ลงมาเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยนะคะในการแกะในการถอดอะไรเลยโบจะบอกงี้ตั้งแต่โบขายรถมาบางคันมันต้องมีแหละถอดฝากระโปรงบ้างแต่มันไม่ใช่การชนหนักมันคือการเก็บสีเก็บอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ที่สำคัญค่ะ จุดบริเวณหลักๆ ตรงนี้นะคะ ไม่มีโดนเลยค่ะพลาสติกไม่มีแตกไม่มีรอยเชื่อมเลยค่ะนี่สัญลักษณ์ฟอร์ดก็ยังอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถของเรารับประกันอย่างแน่นอนค่ะ และยิ่งพิเศษไปกว่านั้นเลยค่ะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการตรวจสภาพให้คุณนะคะโดยเว็บไซต์รถโดนใจ ใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็อยากจะได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษ 7 ปี 2.99 ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้จะอยู่กับลูกค้าถึงวันที่ 28 เมษายน 2566 นี้เท่านั้นนะคะ ออกรถเริ่มต้น0 บาท ดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 เปลี่ยนดอกเบี้ยไปถึง 2 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้สำหรับดอกเบี้ยนี้ค่ะ และใครสนใจคันนี้ค่ะ หากคุณยังกังวลเรื่องอื่นๆเราก็ยังมีในส่วนการรับประกันเครื่องเกียร์เบรกดูแลหลังการขายเต็มๆให้ 2 ปีเลย เพราะฉะนั้นค่ะ รับไปขับสบายแน่นอนได้สมรรถนะได้ออปชั่น ได้ราคาสุดพิเศษ ได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษ ได้การรับการจากทางเราสุดพิเศษอีกเช่นเคย และต้องแอบกระซิบก่อนว่าคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะได้ยางปี 21 กันอีกด้วยค่ะ ใครสนใจคันนี้วันนี้ราคาเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเพราะใจร้อนรถสวยมากก็เลยเอามาตรงนี้ก่อนค่ะ แต่ใครสนใจค่ะบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณจะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ 7 ปี 2.99 สำหรับดอกเบี้ยและยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คุณจะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษต่อที่2นะคะกับส่วนลดสูงสุดกว่า 30,000 บาทเลยค่ะเพียงแค่คุณบอกว่ามาจากคลิปนี้เท่านั้นค่ะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ EVEREST คันนี้ค่ะ รับประกันเลยค่ะว่าซื้อมือสองยังไงก็คุ้มกว่าป้ายแดงแน่นอนเก็บเงินก้อนของคุณไว้พาคนที่คุณรักไปเที่ยวเมื่อคุณเดินทางนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปวิดีโอหน้าโบจะมีรถสวยอะไรนะคะมาแนะนำนะคะ ต้องรอติดตามกันและใครอยากให้โบรีวิวรถคันไหนอยากดูรถประเภทไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ